ขอให้ญาติโยมเราทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจนนั่งตามสบายวางกายให้สบายวางใจให้สบาย ฟังไปด้วยน้อมสำเนียกหลวงพ่อก็เพียงแค่เล่าแค่ชี้แค่แนะวิธีอุบายเท่านั้นแหละ การสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจมายาวๆ เป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อทางด้านร่างกายของเรากายของเราก็สบายขึ้น เวลาเราสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆจะมีความรู้สึกรับรู้ที่ชัดเจน ความรู้สึกรับรู้ที่ปลายจมูกของเราเวลาลมหายใจเข้าเขาเรียกว่าสติรู้กาย เวลาลมหายใจออกมีความรู้สึกรับรู้อยู่เขาเรียกว่า สัมปชัญญะมีความสืบต่อมีความต่อเนื่อง ขอให้ต่อเนื่อง ให้เกิดความเคยชิน เพียงแค่เรื่องการหายใจเข้าออกเวลาจะสร้างความรู้ตัวเทียในอึดอึดอัดอัดหายใจก็อึดอึดอัดอัดการนั่งก็ลำบากการหายใจก็ลำบาก เพราะว่าเราไม่ได้เกิดความเคยชินตรงนี้ ความเคยชินเขาก็หายใจอยู่ธรรมชาติแบบโลกโลก แต่ความรู้ตัวไม่มีเราถึงมาฝึกยิ่งไม่เข้าใจเท่าไหร่เราก็ยิ่งเพิ่มความเพียรเป็นทวีคูณอันนี้เพียงแค่เริ่มต้นในการรู้กายเท่านั้นเองนะ ในการรู้กาย ลึกลงไปเราก็จะรู้ว่าใจของเราปกติความปกติเป็นยังไง ใจเกิดความอยากความทะเยอทะยานอยากเราดับได้หรือไม่ ความคิดซึ่งภาษาธรรมท่านเรียกว่าอาการของขันธ์ห้าซึ่งมีอยู่ในกายของเรานี้เขาผุดขึ้นมาใจของเราจะเคลื่อนเข้าไปรวมได้อย่างไร เราต้องแยกให้ชัดเจนว่าความรู้ตัวที่เราสร้างขึ้นมา เราจะริดจิตใจของเราน้อมไปในทางไหนมีศรัทธาน้อม เข้ามาในในการละอายเกรงกลัวต่อบาปในการในความเสียสละในความรับผิดชอบในความขยันหมั่นเพียร แล้วก็สร้างความรู้ตัวจนกลายเป็นมหาสตินั่นแหละ จนแยกได้มันพร่ำสอนใจของเราได้ถ้าเราไม่เห็นตัวใจเราจะไปสอนใจของเราได้อย่างไร ถ้าเราไม่ดับความเกิดใจของเราก็เกิดอยู่อย่างนั้นแหละ สติปัญญาที่เราสร้างขึ้นมาต้องหาเหตุหาผล ต้องรู้เห็นเหตุเห็นผลให้ใจของเรายอมรับความเป็นจริงได้ทุกเรื่อง เขาถึงจะยอมปล่อยยอมวางได้ บางทีใจของเราก็สงบอยู่เป็นบางครั้งบางคราวถ้าไม่ตามหาเหตุหาผลให้ละเอียดให้ต่อเนื่องให้ทุกเรื่องทุกอย่างจริงๆเขาก็ไม่ยอมปล่อยยอมวางเหมือนกันเขาก็หาเหตุหาผลมาปิดบังอำพรางตัวเองเหมือนกันไป ฝ่ายกิเลสต่างๆฝ่ายอกุศลต่างๆกำลังสติปัญญาที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นี้แหละ พยายามฝึกสร้างขึ้นมาให้เกิดความเคยชินให้ได้ทุกอิริยาบถตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ตากระทบรูปหูกระทบเสียงลิ้นกระทบรสกายสัมผัส มีสติคอยดูรู้ใจของเรา ภาษาธรรมะที่ท่านเรียกว่าสักแต่ว่าดูสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าฟังเป็นอย่างไร ใจเกิดเราก็รู้จักดับจะเอาตั้งแต่ทำการเจริญสติไม่มีการวิเคราะห์ไม่มีทั้งที่ใจเป็นบุญใจมันเกิดมันปิดบังอำพรางตัวเองอยู่ เราต้องจำแนกแจกแจงให้ชัดเจนว่าลักษณะของสติความรู้ตัวที่เราสร้างขึ้นมาเป็นลักษณะอย่างนี้ จนกว่าเอาไปใช้การใช้งานได้จนกว่าจะไปควบคุมใจได้มันพร่ำสอนใจได้ใจรู้เห็นความเป็นจริงได้ ถึงจะเอาไปใช้ ปัญญาฝ่ายทำความเข้าใจฝ่ายแยกฝ่ายดับฝ่ายดูฝ่ายรู้ฝ่ายเห็น ภายในให้มันเต็มเปี่ยมจนล้นออกไปสู่ภายนอกสู่โลกสู่สังคม โลกธรรมก็เป็นอยู่อย่างนี้ เก็บรายละเอียดทุกอย่างในชีวิตของเรา จนหมดงานภายในจนทำความเข้าใจจนอยู่กับสมมุติอย่างมีความสุข อยู่ที่ไหนก็มีความสุขงานภายในก็จบงานภายนอกเราก็ยังสมมุติของเราให้เกิดประโยชน์ ไม่ใช่ว่าไปปล่อยปละละเลย ปฏิบัติธรรมไม่รู้จักธรรมเจริญสติไม่รู้จักสติ มันจะเข้าใจในชีวิตของเราได้อย่างไร ความอยากก็ปิดกั้นเอาไว้เสียขันธ์ห้าความคิดอารมณ์ต่างๆก็มาปิดกั้นเอาไว้เสีย รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆโลกธรรมก็มาปิดมาครอบงำเอาไว้ กายเนื้อก็มาครอบงำเอาไว้ หลายสิ่งหลายอย่าง ถ้าบุคคลที่มีบุญมีอานิสงส์มีสติมีปัญญารู้จักวิธีนิดเดียว ไปหมั่นสังเกตว่าเออใจของเราเป็นลักษณะอย่างนี้นะใจที่ไม่เกิดเอาสติปัญญาไปเกิดแทนทำหน้าที่แทนได้หรือไม่ ใจที่ไม่มีความหลงเป็นอย่างนี้สติปัญญาที่เราสร้างขึ้นมาเอาไปใช้เป็นลักษณะอย่างนี้ โลกธรรมก็เป็นลักษณะอย่างนี้ รู้ไม่เท่าทันเราก็รู้จักระงับยับยั้งรู้จักดับเพราะเรียกว่าสมถะ มีสติขณะตากระทบรูปหูกระทบเสียงลิ้นกระทบรส ใจว่างใจสงบใจว่างจากการยึดมั่นถือมั่นว่างจากความคิดว่างจากกิเลส ใจที่ปราศจากกิเลสเขาก็เป็นสมาธิ เขาก็ว่างใจที่ไม่เกิดเขาก็นิ่ง เราต้องรู้ให้ชัดเจนไม่จำเป็นต้องไปวิ่งหาที่โน่นวิ่งหาที่นี่ ดูมันตั้งแต่ตื่นขึ้นมานะจัดการกับมันดูที่ความคิดมันก่อตัวขึ้นมาได้อย่างไร เราจะเอาอะไรไปคิดแทนคนไม่ตายก็ต้องคิดแต่เป็นส่วนสมองส่วนปัญญาเป็นตัวคิด แม้แต่ส่วนส่วนสมองส่วนปัญญาถ้าเป็นอกุศลเราก็ดับเราก็ละอีก คิดเฉพาะสิ่งที่เป็นประโยชน์สิ่งไหนไม่เป็นประโยชน์เราก็ไม่คิด คิดก็ไม่คิดเฉยๆเอาการกระทำของเราถึงพร้อมอีกถึงจะเกิดประโยชน์ ก็ต้องพยายามหมั่นพร่ำสอนตัวเราอย่าไปวิ่งให้คนโน้นเขาบังคับคนนี้ให้เขาบังคับมีแต่คนโง่เท่านั้นที่ชอบให้คนอื่นเขาบังคับ เราต้องบังคับตัวเองแก้ไขตัวเองอยู่ตลอดเวลาตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้าขึ้นมาใจของเราเกิดสักกี่เที่ยว เป็นกุศลหรือว่าอกุศลหรือว่า เหตุการณ์จากภายนอกมาปรุงแต่งใจของเราทำให้ใจของเราเกิดสักกี่ครั้งเราจะแก้วิธีไหนอย่างไรเราถึงจะเดินถึงจุดหมายปลายทาง แนวทางนั้นก็มีอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องไปพูดมากหรอกพูดน้อยนอนน้อยปฏิบัติให้มากๆทำให้มากๆแก้ไขให้มากๆอะไรที่จะเป็นประโยชน์ประโยชน์ใกล้ประโยชน์ไกลประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ประโยชน์ในโลกปัจจุบันประโยชน์ในโลกหน้ามันมองเห็นชัดเจนหมดวันนี้มีพรุ่งนี้มี เมื่อปีหน้าก็มี วันนี้มีโลกนี้มีโลกหน้าก็มี มีหมดขอให้เราพิจารณาแล้วก็ทำประพฤติปฏิบัติให้ปรากฏขึ้นที่ใจของเราหมดความสงสัย อย่าไปโทษคนโน้นอย่าไปโทษคนนี้คนโน้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีที่นั่นไม่ดีที่นี่ไม่ดีใจของเรามันไม่ดีนะมันถึงไปโทษภายนอก เรามาแก้ไขใจของเราปรับปรุงตัวของเราเจริญสติเป็นที่พึ่งของใจ อบรมใจ จนใจของเราอยู่ในองค์สมาธิอยู่ในองค์ฌานศีลสมาธิปัญญาเขาก็จะรักษาเรา การประพฤติวัดปฏิบัติขัดเกลาทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อที่จะคลายความหลงละกิเลส ออกจากจิตใจของเราให้หมดจด ให้รีบๆทำอย่าพากันปล่อยปละละเลยงานสมมุติอะไรที่จะเป็นบุญเป็นประโยชน์เราก็ช่วยกันทำก็จะได้มีตั้งแต่ความสงบความสุข ไม่เสียทีเสียเที่ยวที่ได้เกิดมาหลวงพ่อก็เพียงแค่เล่าให้ฟังเอาเรานี้เขาเจริญธรรมเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างฐานโตะทำความเข้าใจกันเอานะ